ลายมือนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสักลายมือของอาจารย์เนี่ยเป็นหลักความเชื่อความศรัทธา สีไม่ติดนานและไม่เน้นเจ็บ อาจารย์ใช้ประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของการมีความรู้จากเรื่องลายมือมา 40 กว่าปี ผสมผสานกับความเชื่อความพึงพอใจและก็คือความศรัทธา การสักลายมือของอาจารย์ก็จะ ท่องคาถา สีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บ ก็จะดูลายมือให้เขาก่อนว่าลายมือของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะ อย่างคุณจีจี้นะครับสองข้างเลย เส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตอาจารย์รู้แล้วว่าคนนี้อัตตาหิอัตโนนาโถ เส้นวาสนาเขามีถึง2เส้นนะครับ2เส้นแสดงว่าคนนี้เป็นนักการขายนักการตลาด เส้นวาสนาคือเงินทรัพย์ ถ้ามากกว่า1เส้นเขาเรียกว่านักการตลาด นักการวางแผนสิ่งต่าง marketing มันจะขึ้นอัตโนมัติของเขาเอง ยิ่งเขาเกิดจากเส้นชีวิต วาสนาเกิดจากเส้นชีวิตเขาเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ คุณพ่อคุณแม่ให้มาเพียงร่าง ทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองทั้งสิ้น เขามี2เส้น เพราะฉะนั้นเขาจะขยันมาก เส้นวาสนาเนี่ยมันมี 3-4 เส้นหรืออะไรมันขึ้นได้เต็มเนินนะครับ เนินบนฝ่ามือนะครับ เส้นของเขาจึงขยัน เนินเส้นพฤหัสเนินพฤหัสคือใต้นิ้วชี้ เนินพฤหัสจีจี้กว้างมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพแล้วให้กล้องเห็นว่าเป็นยังไงอธิบายเป็นยังไงนะ
กว้างมาก
เนินพฤหัสกว้างใต้นิ้วชี้นะเขาเรียกว่าใต้เนินพฤหัสคนมีเนินพฤหัสกว้างเนี่ยใจบุญ
ค่ะ
เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่เธอจำไว้เลยนะ เนินพฤหัสก็คือธรรมะครูบาอาจารย์ทรัพย์สินสิ่งต่างมาดูนะ นี่คือเนินพฤหัสเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้เห็นนะครับเนินพฤหัสกว้างนะครับเกิดจากเส้นชีวิตกับเส้นหัวใจเนี่ยมันแบ่งกัน เพราะฉะนั้นเนินพฤหัสเนี่ยกว้างมากเลย เก็บเงินไม่อยู่นะใช้เงินเก่ง
มีเท่าไหร่ให้หมดด้วยซ้ำอาจารย์
มีน้ำใจทุกแต่หาได้ตลอดคุณจีจี้มีเส้นสมองประมาณ2เส้นนะครับ2เส้นนี่เห็นไหม1นะครับแล้วก็2
ค่ะ
2คือมันเกิดการขาดช่วงกัน
อืม ค่ะ
ก็คือคำว่าเส้นสมอง2เส้นขาดช่วงกันคือมันพลิกผันจากชีวิตจากการเรียนรู้อาชีพเดิมที่อาจจะทำมหาลัยหรือวิชาอะไรเรียนมามีหักเหเส้นที่2เนี่ยนะเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการทำอะไรต่างๆ หรือทำหลายอย่างได้ เส้นสมอง2เส้นนะครับก็คล้ายคนในตัวเองเนี่ยมี2นิสัยมีของความคิดหรืออะไรต่างๆแต่ใจดีเนินพฤหัสเส้นชีวิตพุ่งขึ้นหนึ่งนิ้วชี้แสดงว่าพูดจริงทำจริงนะเส้นชีวิตพุ่งขึ้นหนึ่งนิ้วชี้ก็ดูนะเนี่ยเราใช้เส้นตัวนี้ด้วยเป็นหลักในเรื่องของสักลายมือ
ค่ะ
เส้นชีวิตพุ่งขึ้นหนึ่งนิ้วชี้ คนเราเนี่ยนะมันจะมีเส้นชีวิตที่หยุดส่วนใหญ่มันจะโค้งเข้าไปหาเส้นชีวิตหรืออะไรหนึ่งแล้วมันพุ่งขึ้นมาเงี้ยแสดงว่าพูดจริงทำจริงรักษาคำพูดมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นเราก็รู้แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนแกร่งนะ เราเป็นคนที่มีเส้นคนประถมค้ำจุนอยู่ข้างขวานะครับเส้นคนประถมค้ำจุนเป็นเส้นคู่กับชีวิต เพราะฉะนั้นดวงนี้แปลความหมายว่าเป็นคนที่ถึกอึดอดทนเข้มแข็งโอ้บางคนก็ได้ยินว่าเส้นช่วยชีวิตหรือเส้นคนอุปถัมภ์อุ้ยสบายใจมีความสุขเลยโอ้ฉันมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแต่มันคือใช่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนแต่ต้องเอาความขยันเข้าไปแลกมาเธอจำไว้เลยนะเส้นคนอุปถัมภ์เส้นขยันเส้นอะไรเนี้ยต้องเอาความขยันอุตสาหะความซื่อสัตย์
ใช่ ใช่ ต้องแลก
ความซื่อสัตย์ด้วยต้องแลกมา
ใช่ค่ะต้องแลก
ต้องแลกมาแต่ใครมีเส้นนี้นะแล้วยิ่งยาวสวยหรือมีทั้งสองข้างทั้งข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเขาเรียกว่ามีคนอุปถัมภ์ไปตลอดชีวิตโอ้บางคนได้ยินแบบโอ้ภาคภูมิใจเลยคนอุปถัมภ์ไปตลอดชีวิตนั่งกินนอนกินไม่ใช่นะเส้นคนอุปถัมภ์เนี่ยขยันมากกว่าเพื่อนและรักษาชื่อเสียงแต่ทำไมเขาถึงมีไปตลอดชีวิตเพราะเขาเริ่มสร้างตั้งแต่ศูนย์พอศูนย์ปุ๊บคนนั้นก็ศูนย์ร่วมกันรู้จักกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปมันจะรู้นิสัยแล้วพอรู้นิสัยก็คือคนเนี้ยเขาก็จะมีลูกมีหลานเขาก็จะพาลูกหลานมาอุดหนุนเราไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรกิจการอะไรนี่คือเส้นช่วยชีวิตแต่ข้อที่ดีของเส้นช่วยชีวิตคนประถมเนี่ยมันจะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็คือร่างกายหนึ่งเป็นมนุษย์อีกร่างกายหนึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทวดาเป็นครูบาอาจารย์หรืออะไรถ้าร่างกายเป็นมนุษย์ป่วยปุ๊บ ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแทนเข้าทันทีเลย
อืม
ไม่ให้ล้มหมอนนอนเสื่อกลายเป็นถึกอึดอดทนกว่าคนอื่นอีกนี่จีจี้เป็นอย่างนี้เลย
อันนี้จริงค่ะอาจารย์
นะ โอเค
ไม่มีอะไรจริงกว่านี้อีกแล้ว
โอ้แต่ใจดีเธอใจเธอดีมากเนินพฤหัสเธอกว้างมากเลยเนินพฤหัสนี่นะมันไปหลีกไปลบกันไม่ได้นะก็เรียกว่าใจบุญกุศล
อึดถึกทนไง หนูเคยแบบเอาง่ายๆอาจารย์เงินเก็บทั้งชีวิตพอถึงเวลาจะให้ครอบครัวหนูให้หมดเลย
โอ้ เออนี่แหละมันมาจากใจ
ให้หมดหมดจริงๆ
มาจากใจ
แต่สักพักหนึ่งก็ไหลมาเทมา
เธอหาได้ตลอดเพราะเธอหนักแน่น
กว้างอย่างที่อาจารย์พูดจริง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเติมเส้น คำว่าเติมเส้นที่ดีเนี่ยนะครับมันแปลความหมายว่าการมูเตลูแล้วจำไว้อย่างนะ จำไว้อย่างการสักลายมือเนี่ยคนไม่เชื่อเขาไม่มีวันมาเหยียบบ้านอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือว่าบ้านใครที่สักลายมืออยู่แล้วเขาไม่มาเพราะเขาไม่เชื่อซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะต้องบอกไว้ก่อนคนไม่เชื่อเขาไม่ผิดมันแปลความหมายว่าเขาทำได้ด้วยตัวเขาเองได้เขามีความเข้มแข็งได้แต่คนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่มาเพราะความศรัทธาศรัทธาคืออะไรหนึ่งเขาผิดหวังกับสังคมเขามีปัญหาเขามีความรู้สึกทุกข์ใจสิ่งต่างเขาต้องการพลังเขาต้องการสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาถึงมาเขามาหาพุทธจารย์เขียนเส้นที่ดีเขามีความหวัง
ๆค่ะ ค่ะ
ใจของเขาเกิดพลังเพราะฉะนั้นสิ่งตัวนี้เขาเอาเราเป็นสิ่งที่ปลดล็อกความกลัวความเครียดความกังวลและเกิดความหวังหวังว่าอาจารย์จะใส่เส้นวาสนาเส้นที่ดีๆใส่ลงไปเขาและมันจริงคำว่าจริงคืออะไรพอเขาหวังเนี่ยคือเหมือนเขาคิดเองเออเองทุกสิ่งทุกอย่างแต่เป็นการคิดเองเออเองโดยจิตเขาสุขตัวนี้คือการบำบัดจำไว้นะการสักลายมือคือการบำบัด
ค่ะ อ่า
ให้เขาสลายความกลัวโดยมามีสิ่งที่หวังสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเหมือนคนกำลังจะจมน้ำแล้วมามีขอนไม้เขาก็จะต้องกอดขอนไม้ตรงนั้นถูกต้องคนกำลังจมก็คือเศรษฐกิจสิ่งต่างความทุกข์ความทรมาน เขาคิดด้วยของเขาเองเขาทุกข์เขาวังวนวนวนอยู่งั้นพอเขามีเอ้ยอาจารย์สักลายมือหรือว่าปากต่อปากเอาแล้วเว้ยอาจารย์มงคลจะช่วยได้เขามาเขาก็จะเริ่มแค่เขาเห็นหน้าเขามีความรู้สึกเจออาจารย์เขาจิตเขาก็ถูกปฐมพยาบาลละจิตเขาสุขแล้วและ พอมานั่งเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกที่คุณจำไว้เลย คนมานั่งให้เขียนได้อะมันจะต้องมีความรู้สึกจิตส่งกันมาและใจของเขาเนี่ยอาจารย์ใส่ลงไปนะคนเรามันจะยุบยิบโอ้โหมันจะมีสมาธิอยู่เฉยได้เนี่ยมันต้องตั้งใจจริงๆและตรงนี้แหละเขาตั้งใจรู้จันไขเส้นดีๆจิตของเขาจะถูกกำหนดมาอยู่ตรงนี้การมองความรู้สึกตรงนี้ มันจะมีความแน่วแน่นี่คือพลังจำไว้นะพลังจิตยึดเหนี่ยวศรัทธาหรือความมุ่งหวังที่เขาสร้างพลังแล้ว อาจารย์เขียนเส้นที่ดีจิตของเขามีความสุขแล้วนี่นะครับอ่ะ
จะติดจรวดละ
ถูกต้องพนมมือเดี๋ยวอาจารย์จะให้ผมพนมมืออาจารย์จะท่องใหม่จริงๆ
ติดจรวดความปังละ
YouTube ของอาจารย์ท่องไปแล้วแต่ของจีจี้ยังไม่ได้ท่องอ่ะมาดูนะ
ใช่
การใช้คาถาตัวนี้คือมูเตลูนี่แหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคัตเตสิคัตเตสิกิงกรณาคัตเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการทองต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะไปตรงไหนก็มีแต่การช่วยเหลือผู้คนได้สร้างชื่อเสียงสร้างโชคลาภให้กับตนเองและผู้อื่นได้มีความผาสุกคัตเตสิคัตเตสิกิงกรณาคัตเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสาตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเธอสา
สาธุสาธุสาธ
ธุสาธุสาธุสาธุนะนี่คือมูเตลูตรงนี้แหละคือคาถาที่ทำให้เขามีความรู้สึกยึดเหนี่ยวจิตใจคนที่จะนำไปคือจะไปสักลายมือก็ต้องมีคาถาตัวนี้แหละเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นพลังทั้งตัวเราเองมีพลังอาจารย์มงคลมีพลังตัวเขาเองมีพลังก็เลือกคาถาหรือจะเลือกคาถาที่แบบอาจารย์ท่องก็ได้หรือว่าตัวของคุณจีจี้ถนัดก็ได้อ่ะมา
ุ
เราได้ท่องไปแล้ว
พร้อมค่ะ
ก็เราจะเริ่มทำความสะอาด นอกจากเขาไปล้างมือมาแล้ว เราจะเริ่มใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแต่ของอาจารย์เนี่ยสีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บ
ตื่นเต้น
ไม่เน้นเจ็บ ไม่เน้นอะไรเลย เน้นคือแปลความหมายว่าเหมือนเขียน เหมือนใช้เครื่องสักเขียน เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเจ็บไปต่อไม่ได้
ค่ะ อื
และของดีไม่จำเป็นต้องเจ็บ
ม
ไม่จำเป็นต้องทุกข์
ค่ะ
เราเอาแค่ความรู้สึกพลังความศรัทธาเท่านั้นเอง อาจารย์ก็จะบอกเขียนไว้หน้า Facebook หรืออะไรตรงเนี้ยแหละอยู่นะอ่ะถูมือให้ทั่ว
ขอขยับกล้องแป๊บนึงนะคะอาจารย์
ได้ขยับกล้องอ่ะให้ชัดๆขึ้น
นี่ขยับกล้องตัวเอง
เออให้ชัดขึ้นนะ
ใช่เดี๋ยวจะมาหานี
มาใกล้ๆ มาโฟ่กัสที่การเขียนการสักมือ่ละมา
ใช อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
dolly มา dolly มา <laughs> dolly มาใกล้ๆนะมา
อ่ะ ดูสิ
โอเค
นี่
dolly มา
ถึง
สีก็เป็นสีเขาเรียกว่าออร์แกนิกนะสีธรรมชาตินะครับ โอเคมุมสวยพอดีเลย หลายๆมุม
อ่ะ
แล้วเราก็จะนะครับ ดูนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ก็
ลงล่างลงล่าง
<laughs> โอเค
โอเค
มาดูนะเราก็จะใช้สีออร์แกนิกนะครับผสมไปดูดเข็มเครื่องสักไร้สายเราจะขอมือข้างขวาก่อนมือข้างซ้ายเพราะมันจะได้วางมืออาจารย์ใช้วางมือตัวนี้ใช้เขาเรียกว่า
ค่ะ
ทรงตัวในการเขียนมันจะได้ไม่ลงลึกไม่เจ็บเหมือนเขียนเหมือนใช้ปากกาเส้นแรกคือเส้นช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์จะขนานคู่กับชีวิตนะครับขนานไปเลย คนที่เขาได้ยินอาจารย์บอกว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเส้นตัวนี้จิตใจของเขาก็จะมีความรู้สึกรับสื่อที่คำพูดของอาจารย์พูดไปเขาก็จะมีความสุขนี่แหละนี่คือเส้นคนอุปถัมภ์ขนานคู่ชีวิตขึ้นคุณจีจี้มีอยู่แล้วเห็นไหมแต่ต้องทำให้มันขนานคู่กับชีวิตไป
ค่ะ อ
นะครับ บางคนมันเกิดจากเส้นชีวิตอีกก็แปลความหมายว่าเหนื่อย
ืม ค่ะ
ต่อสู้ทำทุกอย่างสกกระเบือยันเรือรบเส้นคนช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์เนี่ยขนานคู่ชีวิตมันก็จะไม่เหนื่อย
เอาละ ไม่เหนื่อยแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้ว
โอ้ประสบความสำเร็จไปช่วยเหลือใครก็ได้ดีนี่ก็คือเส้นชีวิต
อืม อืม
เส้นชีวิตมีหลายรูปแบบบางคนเป็นเส้นแตกถ้าเส้นแตกเราก็จะพูดว่าต่อไปนี้อาจารย์มงคลเขียนให้เป็นเส้นเดียวแล้วนะไม่มีพยานอันตรายแล้วซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันคนแตกก็คือผ่านร้อนผ่านหนาวมาโชกโชนกระโชกโคกฮากอารมณ์ร้อนหรืออะไรเส้นที่ดีต้องไม่แตกแต่นี้เรากำหนดไม่ได้แต่ละคนมาไม่เหมือนกันแต่ของจีจี้นี่ก็แตกช่วงต้นนิดหน่อยไม่มากมายแต่บางคนแตกเยอะแตกเยอะก็คืออารมณ์กระโชกโฮกฮากอารมณ์ร้อนอารมณ์สู้คนแต่เราก็พูดว่าต่อไปนี้เย็นแล้วเขาจะได้ยินความรู้สึกของเราเขาก็จะเย็นตามเส้นวาสนาอาจารย์จะเขียนนะครับขนานคู่กับชีวิตของจีจี้เนี่ยเกิดจากเส้นชีวิตมันก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถอาจารย์จะเขียนเส้นใหม่เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ผัดมานานแล้วอาจารย์
เกิดเนินพระจันทร์เลยเกิดเนินพระจันทร์ก็เรียกว่าเงินเทวดาเลยอาจารย์เขียนเส้นใหม่เลยนะ
อื ม
ให้กับเธอเพราะพื้นที่มันมีพื้นที่ว่าง
สาธุ
บางคนเขาไม่มีพื้นที่ว่างไป เขียนเส้นตัดเส้นเดิมเขาก็ไม่ได้นะก็ต้องเขียนเส้นใหม่ของจีจี้มีเส้นว่างเนินว่างสิ่งต่างๆอาจารย์เลยสามารถเขียนเส้นวาสนาตั้งแต่เนินพระจันทร์
อืม
พุ่งไปถึง โคนนิ้วกลางจะไม่เส้นวาสนามันจะสุดอยู่แค่โคนนิ้วกลางอ่ะมันจะไปพุ่งสูงไปกว่านี้มันก็เท่านั้นแหละแต่เส้นที่ดีมันก็คือหยุดอยู่แค่โคนใต้นิ้วกลางเนี่ยอาจารย์เขียนเส้นวาสนาคือทรัพย์การเงินการทองความเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่างๆก็คือความมั่นคงเกิดเนินพระจันทร์นี่เขาเรียกเงินเทวดาหยิบจับอะไรก็เฮงนะ
ค่ะ เงินเทวดา
เงินเทวดาเส้นต่อมาเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์คือเส้นเกียรติยศเส้นชื่อเสียงเส้นอาทิตย์มันจะไปอยู่ใต้นิ้วนางนะครับเส้นวาสนาจะอยู่ใต้นิ้วกลางเส้นเกียรติยศจะอยู่ใต้นิ้วนางนะครับก็เขียนนะครับพุ่งไปถึงโคนนิ้วนางเส้นเกียรติยศชื่อเสียงเกียรติยศก็รักษานามสกุลมีความกตัญญูปกครองคนได้เส้นอาทิตย์เนี่ยสำคัญเพราะมันคือเส้นชื่อเสียงเส้นเกียรติยศนะครับต่อไปคือเส้นพุธเส้นพุธคือพูดคุยสื่อสารพุธก็คือการเจรจาดาวพุธก็คือดาวแห่งการสื่อสารนะครับพุธจะไปทางนิ้วก้อย พุธจะไปทางนิ้วก้อยแต่สังเกตอาจารย์จะเขียนเนี่ยจะเว้นช่องไฟไว้
ค่ะ
จะไม่ติดกันทั้งหมดนะครับก็คือจะไม่ชนกับเส้นวาสนา นะครับ
อืมค่ะ
สังเกตการเว้นช่องไฟคือคนของประชาชน
อืม
เสียสละ นะครับ เว้นช่องไฟเห็นไหมมาดูส่งกล้องให้เห็นว่าอาจารย์นะ
ค่ะ อ่า
เขียนเนี่ยอาจารย์จะไม่ติดเห็นไหม
มีช่องไฟนะทุกคนมีช่องไฟนะ
มีช่องไฟแต่ชีวิตจริงเนี่ยมันมีติดกล้องนี้เห็นไหม
มีช่องไฟ
นะครับช่องไฟสังเกตนี่ตรงนี้
อ่า ไม่ติดกันนะคะ
ไม่ติดช่องไฟแปลความหมายว่ามีน้ำใจแต่ถ้าคนติดเนี่ยมันติดมันจะต้องเป็นหนึ่งแต่ผู้เดียวจำไว้เลยนะ
อืมค่ะ
มีจริงนะครับแต่อาจารย์จะสักทั้งทีคนของประชาชนก็ต้องให้เขามีจุดเรียกว่าเสียสละนะครับช่องไฟนี่แหละเส้นต่อไปเส้นการเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
เดินทางไปไหนมีแต่ คนรักมีแต่กัลยาณมิตรนี่เป็นมิตรกับเขามีเส้นการเดินทาง นะครับเป็นมิตรกับเขาเขาเป็นมิตรกับเรานะครับอันนี้คืออาจารย์ทรงตัวจะไม่เจ็บเหมือนเขียนแต่ผ่านการเครื่องสักใช่เพราะบางคนเนี่ยเจ็บเขาไปต่อไม่เป็นเขาไปต่อไม่เป็นเจ็บเนี่ยเขาก็โอ้ไม่ไหวแล้วอาจารย์เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวคนที่เขามาเขาก็อยากมีสิ่งที่ดีก็คือตัวนี้เขียนเบาๆทรงตัวมือที่เข็มกับเครื่องสักให้ดีนะครับสีมันยังไงมันก็ติดมันก็ลอกเหมือนผู้กันน่ะเหมือนผู้กันแต่เขามาเขาได้ทำเนี่ยเขาก็สุขใจแล้ว
ดีมากเลยค่ะอาจารย์ ใช่ ค่ะ
กากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่6ครูบาอาจารย์ออกแบบจากเส้นของเขาให้สวยงามนี่กากบาทกลางฝ่ามือเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้พูดจริงทำจริงรักษาคำพูดที่จิตที่มีเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เอามาเป็นชุดใหญ่นะครับเส้นต่อไปเส้นวงพฤหัส วงพฤหัสจะอยู่ใต้นิ้ว ชี้วงพฤหัสคือครูบาอาจารย์ธรรมะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราใส่เส้นตัวนี้ก็คือใจบุญเรียนอะไรก็เป็นครูเขามีเมตตาต่อไปเส้นลายพระศุกร์ เส้นลายพระศุกร์คือเส้นเหนือหัวใจซ้อนสองเส้น เขาเรียกว่าเส้นพรสวรรค์ เส้นลายพระศุกร์เนี่ยมันเป็นเส้นอัจฉริยะบางอาจารย์เรียกนะครับแต่เส้นตัวนี้มันหายากบางคนมีเส้นตัวนี้แล้วก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์สูงหรือบางคนเป็นศิลปินแห่งชาติเส้นลายพระศุกร์ จะรู้จักคนเยอะขอทานยันรัฐมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่ง นะครับระดับโลกได้ตามความรู้ความสามารถของคนที่เจ้าของลายมือไปเจอคนต่างชาติมีเงินมีฐานะตัวเองสามารถที่ไปอยู่ต่างประเทศเก่งภาษาได้ก็อยู่ตรงนั้นอีกทีนะครับเลยกลายเป็นคนระดับโลกเส้นวีนัสครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลม อยู่ระหว่างนิ้ว กลางกับนิ้วนางเป็นรูปครึ่งวงกลมนะตัวนี้คือสนุกสนานเฮฮาในชุดใหญ่เสร็จละนะครับเส้นที่มีความหมายอยู่จริงนะครึ่งวงกลม
พร้อมแล้วนะทุกคนติดปีกความปัง
ศิลปิน สนุกถ้าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นแม่ยกนะวีนัสครึ่งวงกลมอยู่ระหว่างนิ้ว
อ๋อ
กลางกับนิ้วนาง
อันนี้เส้นเลยนะนี่เส้นแม่ยกทุกคนเออ
ถ้าสมัยนี้ก็เรียกเส้นยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลนะอินฟลูเอนซ์อะไรต่างๆนะ
<laughs> อืม
นี่เสร็จแล้วชุดใหญ่ขอมือข้างซ้าย
ว้าวสวย ไม่เจ็บเลยทุกคนผู้หญิงอย่างเราเหมาะมาก
สีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บเพราะว่าเหมือนเขียนทรงตัวต่อมาข้างนี้อาจารย์จะเขียนอีกแบบหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ
จะลากยาวขึ้นมานะครับลากยาวขึ้นมาอย่างนี้อ่ะเส้นพุทธ
อืม เส้นพุทธว้าว
นะครับ เส้นพุทธคือลากตั้งแต่ข้อมือพุ่งไปถึงโคนนิ้วก้อยเส้นพุทธเส้นพุทธก็คือเส้นสื่อสารนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเจรจาแต่เราต้องดูเส้นเดิมๆของเขาด้วยว่าเขามีไหมเราจะไม่นิยมตัดเส้นเดิมๆของเขาเพื่อที่จะให้เขาเสียหายเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการดูนะครับโดยเฉพาะคนที่สีติดนานเนี่ยจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ได้ง่ายของอาจารย์เดี๋ยวก็ลบแล้วนะครับวิพากษ์วิจารณ์ได้ง่ายคือคนที่เขามีความรู้เรื่องของลายมือเนี่ยเขาจะวิพากษ์วิจารณ์เฮ้ยไปตัดเส้นเก่าให้เสียหายหรืออะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ่าโอเค
เราเลยมีความรู้ที่ต้องหลบหลีกและของเราสีไม่ติดนานเดี๋ยวมันก็ลบแล้วเพราะฉะนั้นการศรัทธาเท่านั้นของอาจารย์
ค่ะ เหมือน เหมือนสักน้ำมันอ่ะ
ถูกต้องนะเส้นเกียรติยศข้อมือพุ่งไปถึงนะครับ โคนนิ้วนางเส้นเกียรติยศคือเส้นชื่อเสียงเส้น ความกตัญญูนะครับมีอิทธิพลในเรื่องของ คนที่มีเส้นพวกเหล่านี้จะเป็นคนที่มีโอกาสก้าวหน้าเส้นอาทิตย์นี่สำคัญกว่าเส้นวาสนานะแต่จริงๆอ่ะสำคัญทุกเส้นแต่เปรียบเทียบว่าเส้นอาทิตย์มันคือเส้นชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานคนที่มีเส้นเดิมๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตเส้นวาสนาก็สำคัญคือเงินแต่ทีนี้ความสำคัญมากกว่าคือใครมีเส้นวาสนาแล้วไม่มีเส้นอาทิตย์ก็จะต้องวิ่งหา
ค่ะ ค่ะ อืม
big back นะครับบิ๊กคือผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองคนที่มีเส้นอาทิตย์ก็คือเป็นบิ๊กเสียเองก็คือคนที่เขาไม่มีเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาเรา
ค่ะ อืม อืม
ยศถาบรรดาศักดิ์เราดูที่เส้นอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะครับจะสั้นจะยาวถ้ายาวเนี่ยจะถ้ายาวแบบนี้นะถ้ายาวแบบนี้นะเขาเรียกว่ามีชาติตระกูลบรรพบุรุษนามสกุลโด่งดังมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วนะแต่ถ้าเกิดขึ้นล่าช้าบางคนขึ้นล่าช้าคือไปตั้งเหนือเส้นหัวใจ
อืม ค่ะ อืม เอาละ ค่ะ
แล้วมามีโคนใต้นิ้วนางนั่นคือแปลความหมายว่าการเวลาพาให้เขาประสบความสำเร็จคือเขาสร้างชื่อเสียงบากบั่นด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ
นี่เส้นวาสนาอาจารย์ก็จะเขียนคู่ขึ้นมาใหม่นะเพราะเส้นตัวนี้มันเกิดจากเส้นชีวิตอาจารย์ไม่เอาเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตบอกแล้วว่าเหนื่อย
เหนื่อยอาจารย์เหนื่อยมาเยอะ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
เหนื่อยจริงอาจารย์
นะใช่ต่อไปนี้อาจารย์เขียนเส้นที่ดีเกิดขึ้นใหม่เลยนะขนานคู่เนี่ยครับให้มันมาอยู่โคนนิ้วกลาง
ไม่เหนื่อยแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วและสิ่งที่เหลือเชื่อคือมูเตลูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์เฮ้ยแค่เขียนลายมือนี่มันเจริญรุ่งเรืองเลยอาจารย์มันจะโอเวอร์หรืออะไรเงี้ยเนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะก็คือความเชื่อแล้วกันเพราะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่แบบ
อ่า
ศิลปินมากเอาความสุขใครเชื่อก็มาใครไม่เชื่ออาจารย์ก็ไม่รู้ไปนั่งพูดไปนั่งคุยก็ไม่ไหว นะฉันไม่มีงานฉันก็นอน <laughs> รู้นิสัยฉันอยู่แล้วเนี่ย
ฟ้าลิขิตเนาะอาจารย์บุญวาสนา
ฟ้าลิขิต ใช่
จะได้ เฮงได้ปังได้ส่งเสริมกันและกัน
ใช่ เพราะว่าเราจะเอาแค่รอด
ค่ะ
พาลูกเมียพาครอบครัวรอดพอแล้วพออยู่พอกินเหนื่อยมากฉันก็ไม่เอาสร้างชื่อเสียงมากเกินไปฉันก็ต้องทำงาน365วัน <laughs> ฉันไม่ได้เที่ยว ฉันไม่เอา ฉันมีความสุขขอฉันทำเงินแล้วก็ได้เที่ยวด้วยฉันมีความสุขนะ
ว้าว
เส้นชีวิตเส้นขนานคู่กับชีวิต
สวยจังเลย
นี่ออกแบบเราก็มีความรู้เรื่องเส้น
สวยมากเลยทุกคน
เรามีความรู้เรื่องเส้นเราก็ใส่ลงไปนะครับ
หนูคิดมาอยู่พักหนึ่งแล้วหนูเลยวันนี้แหละถึงเวลาแล้ว แล้วหนูก็ดวง
<laughs> วันดีด้วย
ใช่อาจารย์มันเป็นวันดีที่แบบเหมือนฟ้าลิขิตจริงๆเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นว่าจะมาวันนี้
โอ้ <laughs> บังเอิญ
บังเอิญมาก
คือขออาจารย์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะ
อาจารย์นี่แปลกอย่างหนึ่งนะ บางทีแม่จุ๊บเนี่ยนะครับที่เล่นเป็นจวนในเรื่องพรหมลิขิตขอเป็นพิธีกรอยู่คู่อาจารย์เนี่ย
ค่ะค่ะ
โอ้ยฉันไม่ว่าง <laughs> ว่างไม่ว่างคืออาจารย์ฉันหนีเที่ยวพาลูกพาเมียหนีเที่ยว
<laughs>
มันก็คือเอาความสุขอ่ะอาจารย์จะทำงานก็ต่อเมื่อสุขดูหมอเหมือนกันดูหมอบางทีก็เอาเพื่อสุขแล้วก็จะมาทำแล้วเราทำได้ดีไงพอเรามีความสุขเราทำได้ดีแต่ถ้าเราไม่มีความสุขเราเครียดเราเบื่อเราก็ไม่พร้อมเราก็ไม่ทำ
ค่ะ อ่า ไม่ทำดีกว่า
นี่สักลายมือก็เหมือนกัน นะครับ เส้นนี้ลายพระศุกร์ลายพระศุกร์มีความหมายที่ดีพรสวรรค์น้อยคนจะรู้จักเส้นนี้นะครับ
สวยมาก
เส้นวีนัสครึ่งวงกลมสนุกสนาน
อ่า
เฮฮาเราใส่ที่มีความหมายจริงๆที่ดีแต่ต้องได้ด้วยนะคือต้องมีความรู้เนี่ยเห็นไหมเส้นชีวิตผู้ขึ้นของนิ้วชี้เนี่ยอาจารย์ใช้ลอกตามเส้นเดิมเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับพูดจริงทำจริงคำว่ามีอยู่จริงอาจารย์ดูลายมือเนี่ยมา40กว่าปีและใช้ที่มีความหมายอยู่จริงที่แตะต้องได้ไม่ใช่แบบโอ้โหอวตารมาเลยอะชาตินี้เกินไม่เคยเห็นมีแต่ในตำราเท่านั้นไม่ได้
ค่ะ
เราต้องเอามาเนี่ยก็คือรวมที่มีความหมายจริงแล้วมาใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบก็คือ ทำให้เขาเป็นคนของประชาชนนี่เสร็จเรียบร้อยนี่เรียบร้อยแล้ว
เอ
นี่เรียบร้อยแล้ว
ได้เวลาแล
โชว์ซิโชว์ซิสองฝ่ามือนี่
้ว
นะครับ
กำเนิดชีวิตใหม่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยปังปังดังๆแล้วนะทุกคน
ว้า ได้ นี่ นี่นี่นี่นะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายภาพกันนะ
ไม่เจ็บเลยทุกคนไม่เจ็บเลย
สีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บ
ไม่เจ็บเลย 12 12 2023โห
ใช่ ใช่
เฮงโคตรเลิกดีมาก
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายเราถ่ายหน้าตากันเอา
ไม่เจ็บเลยนะทุกคน สำหรับผู้หญิงเราเหมาะมาก
นะครับ ถ่ายคู่กับอาจารย์เลยอาจารย์เป็นผู้สัก
ใช่ค่ะ ภาพในตำนาน
ภาพในตำนาน เรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ